สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับย่าหนิงนะคะ ตอนนี้โอ้โห คนลุมอะไรกันมากเลย โอ้โห ลุมฆ้องค่ะ ลุมฆ้อง มีฆ้องค่ะ ฆ้องมาส่งนะคะ นี่คือรถส่งฆ้องนะคะ ค่ะ เอาลงมาเลยตีเลยบ่ เอาลงมาแล้วส่งเลยบ่ฆ้องนะ ของโอ้โห
FC พี่เขาเชิญไป
อืม
พรมาแล้วผม ไอ้โจ้เขาเข้าไปแล้ว
ไอ้โจ้เข้าไปทำไมครับ
เข้าไปคอยส่งสติกเกอร์ เป็นกำลังใจ
แล้วใครดึงแม่บ้านเข้าไป
นะก็น่าจะเป็นพวกเขาแหละนะครับ FC ลุงครับพวกนั้น
ค่ะ
กลุ่มเพื่อนที่ทำป้ายอะครับกลุ่มที่ทำป้าย
อ๋อ
ของอันนี้จะไปไว้ตรงป้ายจะไว้
ของครับ
ใช่ จะไว้ในหลังคานะครับ ไว้ในเขต เดี๋ยวฝากบอกเขาบอกลุง8,500ครับ
8,500เนาะ
8,500เอามันมีแบงค์500ไม่เหมือนเขาเนี่ยเลขอะไรวะ มันไม่เหมือนเขาเนี่ย
ค่ะนี่ของ
โน่นจ่ายที่พี่เขาเลย
1 2 3 4 5
เฮียเดย์อยู่นี่ค่ะเฮียเดย์อยู่นี่
8 9ตอน500เดี๋ยวพี่เด้อ
เราจะตีกันเองเราจะไม่ให้พวกนั้นเข้าบ้านลุงนะครับ เราจะเอาของมาไว้ในเขตบ้านลุง
ค่ะค่ะ
นะครับของห่วงจุ้ยอันเนี้ยของพญานาค
ของจุ้ยเนาะ
เฮียเดย์เมื่อคืนชายชุดดำมา
อันนะชายชุดดำนะผมเนี่ยชายชุดดำ
เมื่อคืนนี้มาเมื่อคืนเนี่ย
กับผมเนี่ยแหละ
แล้วครับ
ลูกน้องผมนี่แหละ
เอาเหรอ
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มานะ
พวกอีเจ๊เล่นไพ่
ของนี่สวยงามครับสวยงามครับ
ผมไม่ได้มาคนเดียว เห็นนะผมให้เห็นแค่คนเดียวแต่ถ้าป๊อกป๊อกขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวกระโดดออกมาจากเนี่ยตามมุมหญ้าเนี่ยเต็มเลย
อ๋อ
นะครับเอาไปถ่ายของกันนะชื่นใจก่อนนะพี่อ๋อตีเป็นเลิกใจหน่อยเนี่ย เฮ้ยนี่พี่ช่วยกันยกอันนี้หน่อยครับหนักเฮ้ยมาช่วยขยกหน่อย
ช่วยทางนี้
มีแต่คนยากมากล้องมา
ขอแรงผู้ชายหน่อย
จ้า
อ๋อได้
เนี่ยเอาขาตั้งลงก่อน
พี่อ๋อตีเป็นเลิกเป็นชายหน่อยพี่อ่ะ
ขอแรงผู้ชายหน่อยเด้อ
เอาเป็นตัวแทนเอาเลิกหน่อยเนาะจะได้ พี่อ๋อเป็นตัวแทน
นี่น่าเลย FC บอกว่าฆ้องมาหรือยังให้เราไม่รู้ว่าเป็นฆ้องอะไรนะคะปริศนาอยู่ตรงนี้นะคะปริศนาของฆ้องนะคะอยู่ตรงนี้เอง
หนักไหมลุงหมอ
นะคะมาแล้ว
สูงกว่าหนูอีกไหมเนี่ย
โอเคนะคะ
มา มันไม่หนักหรอกพี่ ไม่เห็นหนักเลยเนี่ย
เอาขาไปใส่
มาลีกหน่อยครับลีกหน่อยลีกหน่อยเร็ว
หน่อยค่ะ
ได้เอาเล็กมาเร็วครับ มันก็เกิดไปแล้วมันนานครับ อยากลงมา
มาถึงเรียบร้อยนะคะ
อาลาตีเลย
โทษนะครับ
โอเค
บอกที่เรื่องจัดเพราะเป็น
แล้วค่อยเอาของเข้าไปคล้อง
ตีบ้านเลย
เอาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ยกหรอกนะ เยอะโจ้เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวเอาไทย
ยกจะได้บุญต่อยกไป
อันนี้ก็เป็นของ
ยังเลย
ยังผมเห็นนับตังค์
แม่เอาไม่ได้บอกนะจ๊ะนะ
โอ้ของห่วงจุ้ย โอ้โห สวยมากมากเลยนะคะของห่วงจุ้ยของพญานาคของห่วงจุ้ยนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ
จ่ายตังค์แล้วครับจ่ายตังค์แล้ว
อ๋อ
จ่ายตังค์ค่ะจ่ายตังค์
เอา ปวดแขน <laughs> อ๋อ
เสียงดังฟังชัดจัง
โอ้ เสียงน่ะเพราะจริงๆเลย
เฮียเดเอาเลยค่ะ
เสียงดังดีอ่ะ
ลงกิน
โอ้
พูดไม่
โอ้
ของนี้เป็นของที่เหมือนกันที่แก่งกระเบานะครับเป็นกลุ่มเซียนซื้อน้อยนะกับกลุ่มเพื่อนพรพลพลเซียนซื้อน้อยคือลูกศิษย์ผมนะครับพรพลพลก็คือ FC ลุงนะครับ FC รุ่นแรกๆนะครับก็รักหวังดีกับลุงกับสายบุญนะครับก็เป็นของที่ลุงพอดีเห็นลุงเขาไปเช็ดของที่แก่งกระเบาจำได้ไหมที่ไปกับป้าน่ะ
ใช่
ก็ของแบบนี้แหละนะครับก็เลยกลุ่มเพื่อนก็เลยรวมเงินกันนะครับแล้วก็ ทำของนะมาไว้กับป้ายนะป้ายปู่พระลาลิขิตพญานาคานาคราชนะครับของในทางฮวงจุ้ยนะครับมาวงกลมเนี่ยนะครับมันคือธาตุโลหะมันคือเงินทองนะครับแล้วเสียงระฆังเสียงฆ้องเสียงปี่เสียงขลุ่ยมันจะไล่ความเป็นอัปมงคล ได้นะครับเพราะตอนนี้มันก็เยอะนะอัปมงคลอันนี้ก็เริ่มมากันแล้ว เราก็จะ
<laughs> ไม่ใช่ โอ้ยโหด
เราจะยกนะครับไปไว้ในตรงนั้นนะเดี๋ยวจัดให้ดีครับเดี๋ยวให้ลุงมาจัดการ
<laughs>
เป็นพญานาคคู่นะครับเป็นองค์ปู่กับองค์ย่านะครับก็ไม่รู้องค์ไหนย่ากับองค์ปู่หรอกดู ถามย่าคำใสกันก็ไม่รู้มันเหมือนกันอันนี้คือสายบุญนะครับกลุ่มเซียนซื้อน้อยพรพลพลและสายบุญลูกศิษย์ผมไม่ต้องไปอ่านชื่อรู้แค่นี้พอนะครับอย่าอ่านเยอะนะครับตามนั้นนะครับก็จะตีแล้วก็อธิษฐานเอานะครับก็ขอเชิญเรียนย่าคำใสแล้วก็นี่แหละใครก็ได้มาตีนะครับใครอยากตีก็ตีเพราะเดี๋ยวจะเก็บแล้ว
จ้า
ย่าก็สีขาว
ย่าเชิญเอาผมตีก่อนนะครับ3ทีตีไล่อัปมงคลและ
ให้
โอ้
อันนี้ไล่
สะเทือนเบิดหัวใจ
อันนี้ไล่ไอ้
โอ้
อันนี้ไล่ไอ้
โอ้
อันนี้ไล่พวก บ้านใหญ่
โอ้
แม่ครับ
โอ้
นะเราต้องมีความสุขให้มัน
ยเยี่ยม มาก
จับให้หน่อยทีนี้เขาจะไปตี
เอาไปตีอะไร
โอ้ยยายลอง
ไล่อะไร
ไม่รู้
ตีให้โชคให้ลาภ
อ๋อนึกว่าตีไล่
อ๋อพอดีมันโดนตัดนะโดนดูดเสียงสัญญาณไม่ดี
สวยนะครับเนาะ วันนั้นผมไปแก่งกระเบาก็ลายแบบนี้เหมือนกันเหมือนกับที่เฮียเดย์พูดนะครับเพราะลุงพลป้าแตนไป แก่งกระเบาแล้วไป
ฝนลงมาไล่สิ่งอัปมงคลไปแล้วนะคะ
อยากตีฝนมาเทวดาลง
ฝนตกเลยนะครับ
เทวดาพรมน้ำมนต์ ตามตำนานนะตอนหล่อพระพุทธชินราชองค์ที่พิษณุโลกฝนตกนะครับพระพุทธเจ้าองค์จริงอ่ะฝนตกแบบนี้แหละคือไม่ได้ตกพายุแต่ตกแบบเทวดาพรมน้ำมนต์
ฝนมาแล้วนะคะฝนมา
แตกไหมเล่า
คลิปนี้คงต้องจบเพียงนี้ก่อนนะครับอย่า
แล้ว
ฝนตกลงมาทันทีเลยครับตอนนี้นะครับ
ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ
ตกนะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์ผมจะพังซะนะ
ตอนหล่อพระส่วนใหญ่ถ้าหล่อพระใหญ่ๆครับจะฝนจะลงประมาณเนี้ย แปลกเหมือนกันนะเนี่ย นะพอตีปุ๊บเลยเอามาใครจะตี เอาใครตีมาตีเลยครับไม่ต้องเก็บไม่ต้องกลัวเรานี่เขต อันนี้เขตบ้านลุงเขาเข้าไม่ได้ เราตีบ้านลุง เอาตีเลยครับตีไล่ตีไล่แกโดน ปีนี้พี่ชมนะตามศาสตร์ฮวงจุ้ยปีชงคือปีวัว ครับปีวัวในปีวัว